ครับ ขอกราบสวัสดีนะครับ นี่ผมจะถ่ายทำคลิปวิดีโอให้ เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านทุกคนนะครับ เหรียญนี้เป็น หลวงปู่หมุน จิตตชิโลนะครับ อายุ105 ปีนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะครับ ที่ตีโค้ด เลข7นะครับนี่เลข7อยู่นี่นะครับ นี่เลข7นะโค้ดเลข7นะครับ หลวงปู่บุญนี้ จังหวัดศรีสะเกษ นะครับ วัด บ้านจานนะครับผมจะ พลิกด้านหลังให้ดูนะครับ สวยงามมากนะครับแท้นะครับ ชมก่อนนะครับ หนุมานทรงครุฑนะครับ วัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ เมตตามหานิยมแคล้วคลาด บารมี นะครับ มีโชคมีลาภนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัย ประสบการณ์มามากมายนะครับ ไม่ว่าจะไปไหนมาไหนโอ้ยมีหลวงปู่หมุนนี่หายห่วงนะครับ ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับ คงกระพันชาตรีด้วยนะครับ ดูก่อนชมก่อนนะครับ แท้เลยนะครับโคดเลขเกตนะครับ โคดมันจะมีหลายตัวนะครับ บางเหรียญก็จะเป็น หมุนนะครับ แต่มอม้านะครับมีตีมอม้าแล้วก็ หอหีบหรืออะไรเนี่ยครับแต่เขียนไม่หมดนะครับ ตัวนี้โคดเลขเกตนะครับ ชมก่อนดูก่อนนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ ราคาก็เป็นกันเองนะครับ 098-290-7935 ผมอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมเป็นคนอีสานนะครับ หลวงปู่หมุนนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ดูในภาพรวมเลยนะครับ โค้ดเลขเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดอยู่ตรงนี้นะครับนี่ เลขเจ็ดก็คมชัดเหมือนกันนะครับนี่ผมไม่ได้ยกขึ้นมาผมถ่ายในนี้เลย นะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้เลยถ้าไม่สนใจก็แล้วกันไปนะครับ ผมมีอยู่หลายเหรียญนะครับ ชมก่อนดูก่อน ถ้าต้องการก็โทรได้เลยนะครับ 0982907935 ผมอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ ถ้าสนใจถ้าไม่สนใจก็แล้วกันไปนะครับ ขอบคุณครับ